บอกได้เลยจักรนอตโหดสัตว์รัสเซีย เป็นตัวละครที่โหดสัตว์รัสเซีย ถ้าคุณเล่นเป็นคุณจะเป็นก๊อตในเกมนี้ อย่างแน่นอน มันก็มาแล้วเลย ว่ามันก็มาแล้วอ่ะไม่กลัวมีจักรนอตแล้ว มีจักรนอตแล้ว โอ้โยโยโย จักรนอตแม่งกับอย่างนี้แหละ
ไม่สนใจเลยหมด
อ๋อ
ใช่ค่ะครับ เรื่องหมดเอาบอกเลย
โอ้พัดที่กองเนี่ยว่ะเล่น Free Fire แล้วหัวร้อนเนี่ย งานเด็กเล่น Free Fire แล้วหัวร้อนเนี่ย เด็กเล่นฟีฟ่าแล้วหัวร้อน
ก็ต้องเคยคนอื่นไม่ได้มามันดีกว่า
เออดีกว่าเล่นแต่บอทอะ ดีกว่าเล่นกับบอทอะเนาะ
มันไม่มีบทเงินแต่ให้มันมีแต่คนทั้งนั้นกระป๋องอะไร คน แต่ยังน้อยเขาก็ดูแลเขาลงคนยุ่ง ไม่ได้นะ เรียนแล้วเบื่อ
พัดจะรั่ว
เบื่อ อันนี้อะไรเนี่ย
มาแล้วไม่กลัวหรอกกูมีจักรนอตหรอก
ไหน
เออกูใส่กับมอน เฮ้ยชีส เออมาเด้ไม่กลัวบอสก็บอสเถอะ บอสก็บอสอะไม่กลัว เนี่ย
มันที่ว่าเกมไหนเราทำเล่นหัวเราไม่ติดเกมเลย
ฟีฟ่า
แล้วก็เขาเป็นเนาะ ไม่ได้
เจ็ดสูงสุดเป็น
เอาได้ดีเจกับมันดู
โอ้ my god man
พัฒนา พัฒนากับอันตรายเขาด้วย
พัดสามารถชนะแมนยูได้พัดโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตราย
ต้องหนึ่ง จะได้หนึ่ง เอาชนะอาจจะได้คะแนน
โอ้ my god
หนึ่ง 5-0นะ อันหนึ่ง
0 5 0 5 0 5 0 5 0ตำนาน50 ตำนาน50
เริ่ม เขามาเจียวเขามาเจียว
จะมาเกลียวเหรอเขาจะมาเกลียวใคร
เจียวเจียวต้อง
แดนเดียว
คือก็ ที่ สิงคโปร์ไป
โอ้โหมังกรกองทัพสามชาติ
แล้วก็ที่ฟีฟ่า
โอ้ my god
แล้วที่อยากก็คือไม่อยากเล่นเกมนี้นะอยากเล่นเกม
อยากได้เป็ด
แค่มันใช้พื้นที่โคตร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 
ผมจะลองอัพข้างบนดู
โคตรมหาลัยเลยอ่ะ
อัพข้างบน
มหาลัยเพราะว่า
ทำไมวะ
ใช้พื้นที่โคตรเยอะต้องลบ Roblox ยังไม่พอพื้นที่ วัน
อ๋อ
ใช้พื้นที่ของ Roblox ที่ลองละแต่เขาจะไม่ลบนะ แต่
พูดกันก็ น้องคงสดสั่งแล้ว